ย แบ่งกลุ่มก่อนนะคะ3กลุ่มนะคะ ฟังก่อนนะ ฟังก่อนนะ มีข้อแม้ว่า คนนี้นะคะ ให้เริ่มที่คนนี้ คนนี้นับ1นะคะ นับ2นับ3แล้วคนนี้ต้องนับ
4
no ต้องนับ1ค่ะ งงไหม อ่ะ หนูนับลูก
1 2
1 1 1
2 3
ข้างหลัง
สอง
นับแล้วนะคะ เด็กๆเข้ากลุ่มตามกลุ่มเลยค่ะ กลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ กลุ่มหนึ่ง
เราอยู่นี่
กลุ่มสองอยู่ตรงนี้ค่ะกลุ่มสองเมื่อกี้ใครนับได้หนึ่งใครนับได้สองใครได้เลขหนึ่ง
นี่หนึ่งสอง
เลขหนึ่งอ่ะเลขหนึ่งมาตรงนี้แป๊บเดียวค่ะ มานั่งตรงนี้ อ่ะเลขหนึ่งนับได้เลยคะ เลขสองเลขสองมาอยู่ตรงนี้ลูกมานั่งตรงนี้นะคะ เลขสองมานั่งตรงนี้
เลขสาม เลขหนึ่ง เลขสาม
อ่ะใครเลขสามใครเลขสาม ช่วยคุณครูแยกของหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ละกลุ่มนะคะจะได้กล่องคนละหนึ่งกล่อง ได้กล่องนะ
รูปใหญ่แต่
เปิดฝาเลยเปิดฝาเลยลูก
มีอะไรมีอะไรโชว์หน่อย
เปิดฝาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะในกล่อง
ลูก
ลูกปัด
เข็มกลัด
กระดุม
น็อต
คลิป
เข็มกลัดแล้วก็น็อต
น็อต
เห็นน็อต กลุ่มสามเห็นอะไรบ้างคะ
ตัวยึด กระดุม แล้วก็น็อต
เห็นน็อตใช่ไหมลูก
ก็จะมี
คลิปหนีบกระดาษนั่นเอง ทีนี้มันแตกต่างกันไหมคะ มันแตกต่างกันตรงไหน
ลักษณะ
รูปร่างอะไรอีก
สี
สีอะไรอีก ลักษณะ เช่นอะไรลูก ยกตัวอย่างหน่อยเร็ว
กระดาษกับลูกปัด
เช่นคลิปหนีบกระดาษกับลูกปัดนะคะ ทีนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า เรามาเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าแยกฉันสิ เกมนี้นะคะจะให้แต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันแยกนะคะ มีข้อแม้ว่าห้ามยกนะคะ ห้ามทำให้กล่องลอยขึ้นจากพื้นโต๊ะนะคะ พร้อมไหม กลุ่มไหนใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ จะเป็นผู้ชนะ มีของรางวัลมาแจกด้วยนะ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่ง แยกใส่ตรงนี้ค่ะ แยกใส่ในนี้นะคะเด็กๆ โอเคนะคะ ใช่ค่ะ ใครเข้าใจแล้วยกมือ พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมค่ะ พร้อมแล้วนะค เริ่มได้ค่ะ เริ่มได้ช่วยกันนะคะลูกค่ะ ช่วยกันลุกได้ค่ะ เร็ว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 ใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะนะคะใครใช้เวลาน้อยที่สุด เอาช่วยกันช่วยกัน
นี่กระดุมกระดุม
ได้ไหมได้ไหมช่วยกันแยกนะคะช่วยกันแยก
ลูกปัดอยู่ตรงนี้
ลูกปัด
แยกแล้วนะหนู
ต่อไปลูกปัด
ยกมือเลยยกมือเลยนะคะ ช่วยกันห้ามยกนะห้ามยกนะคะ ยัง ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว กลุ่มนี้ล่ะคะ ใกล้เสร็จยังคะ ใกล้เสร็จแล้ว โอ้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 เสร็จหรือยังเอ่ย
เดี๋ยวค่ะ
เสร็จแล้ว กลุ่มใครจะเป็นกลุ่มที่สองใครจะเป็นกลุ่มที่สองนะ กลุ่มที่สามเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆครับ ดูเพื่อนกลุ่มที่สามนะคะกลุ่มนี้หนูแยกด้วยวิธีอะไรลูก หนูทำยังไงลูกหนูถึงได้แบบนี้หนูใช้วิธีการอะไร จับหยิบจับใช่ไหมคะหนูคิดว่าหยิบจับเนี่ยมันช้าหรือมันเร็วคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะตอบได้เลยช้าแล้วกลุ่มอื่นล่ะ ช้า แล้วมีใครว่าเร็วบ้าง หรือใครว่าใช้มือหยิบจับแล้วมันช้า ช้าไหม
ช้า
ช้าใช่ไหมคะแล้วมันปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยไหมใครว่าปลอดภัยยกมือ ใครว่าไม่ปลอดภัยยกมือ ไม่ปลอดภัยเพราะว่าอะไรคะ
อาจจะเจ็บมือได้
อาจจะเจ็บมือเพราะว่าอะไรมันมีของมีอะไร ของมีคมนะคะอันไหนของมีคมอะค่ะแต่ละกลุ่มหยิบเลยหยิบให้คุณครูดูหน่อยอ๋ออันนี้ใช่ไหม
นี่ครับเนาะ
อ๋อน็อตด้วยใช่ไหมคะ
มัน
เพื่อนเพื่อนกลุ่มอื่นได้เหมือนกันไหม มีของมีคมไหมคะมีของมีคมไหม มีของมีคมแล้วเด็กๆคิดว่าทำอย่างไรดีคะถึงจะปลอดภัย ใช้อะไรดี อะไรนะ
ถุงมือ
ใช้ถุงมือใช้อะไรอีก ใช้อะไรอีก ที่คีบใช้อะไรอีก
แม่เหล็ก
แม่เหล็กอ๋อ ใช้อะไรอีกกลุ่มนี้ คิดว่าใช้อะไรได้ตอบเลยลูกไม่มีผิดไม่มีถูก
ช้อนตักเหรอ
เอาใช้ช้อนเลยนะคะเพื่อนใช้ช้อน
ช้อน
มีใครให้มากกว่าช้อนไหมคะ มีใครให้มากกว่าช้อนไหม ใช้อะไรนะ ตะขอใช่ไหมคะลูก
ต้อง
ตะเกีย ทีนี้ ส้มต้มมา ทีนี้นะคะ มีอีกค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวช่วยมาให้ หลายคนตอบถูกเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครู จะ ให้อุปกรณ์เพิ่ม แล้วก็ ให้ใบกิจกรรมนะคะ ให้แต่ละกลุ่มช่วยกันออกแบบนะคะว่า อุปกรณ์ที่คุณครูให้มาเนี่ย อะไรใช้ได้ปลอดภัยที่สุด รวดเร็วที่สุด และไม่อันตรายมากที่สุด โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณครูให้อุปกรณ์ เดี๋ยวนะลูกนะตะเกียบ
แรงลงไปแรงลงไป
อ่ะ
ปากกา
ปากกา
ไม่ได้ ตกใจ อะไรนะ
ฮะ
นี่คืออะไร
ไอ้ของแม่เหล็กบัว
รอแป๊บรอแป๊บ
อันนี้เรารู้แล้ว แม่เรียนเอามานี่ก่อน
ก็ต้องมือออกมานี่ ไม่ดี
เด็กๆค่ะ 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 หยิบปากกาหรือดินสอขึ้นมาค่ะ มีไหมมีไหม
ดีครับ
อ้ำจับหยิบ
หยิบปากกาหรือดินสอขึ้นมาคนละหนึ่งแท่งค่ะคนละหนึ่งแท่งแบ่งกันใช้นะคะ มีไหมลูก วัสดุนะคะเทกลับเข้าไปในกล่องค่ะลูก
เบาๆนะ
ใส่เข้าไปอย่าให้หกนะคะ ค่อยๆเท ที
ก็ไม่
นี้นะคะให้เขียนชื่อกลุ่มนะคะ ให้เขียนชื่อให้ครบทุกคน เขียนชื่อเขียนชื่อ
ชนะพัฒน์
ครับ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วค่ะ อ่านคำชี้แจงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ คำชี้แจง
ให้นักเรียนออกแบบ
ออกแบบอะไรเอ่ย
ออกแบบกิจกรรม
ขอเสียงดังฟังชัดพร้อมกันหนึ่งรอบ
ให้นักเรียนออกแบบกิจกรรมการ
ทีนี้อุปกรณ์ที่คุณครูให้มามีอะไรบ้างคะ
ถุงมือ ตะเกียบ
อะไรอีก อะไรอีกคะ เขาเรียกว่าแหนบ
นี่
แหนบ มีทั้งหมดกี่อย่างคะ อ้าว สี่อย่าง อย่าลืมนะวันนี้นะถ้าใครเป็นเด็กดีนะคะจะได้ของรางวัลด้วย ถ้าใครเป็นเด็กดีขยันตอบนะ พร้อมยังพร้อมยัง ฟังคุณครูนะคะให้นักเรียน กลุ่มสามฟังก่อนลูกให้นักเรียนนะคะใช้ อุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมมาโดยมีเงื่อนไขว่าต้องปลอดภัยต้องเร็วที่สุดนะคะโอเคไหม ให้ในกลุ่มนะคะช่วยกันคิดว่า เอ๊ะเราจะใช้ อุปกรณ์ชิ้นไหนดีนะถึงจะปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วที่สุดพร้อมไหม พร้อมไหมคะ อ้าวเด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้วลงมือได้เลยค่ะ
ไม่เท่ากัน
ลองดูนะคะว่าใช้อะไรแล้วปลอดภัยและรวดเร็วนะคะ ลองให้ครบทุกชนิดนะเพราะว่าคุณครูจะถามนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะลองให้ครบทุกอย่างนะลูกนะ
แอมเนี่ย ลูกปัดอยู่นี่
อะไรดีกว่ากันนะ ต้องแยกนะลูกนะ รวมกันมารุมมาตุ้มเลย นะเดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะว่าระหว่างตะเกียบกับแหนบเนี่ยอันไหนดีกว่าหรืออะไรมันดีกว่ากันลองให้ครบทุกอย่างนะลูกนะ เสร็จหรือยังคะต้องแยกมันนะคะ ใช่ต้องแยกให้มันว่ากระดุมก็คือกระดุมกิมจิกระดาษก็คือกิมจิได้ไหมคะ โอ้ทำไมมันรวมกันอย่างนั้นล่ะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็วๆพวกเราหน่อย
เสร็จแล้วเราเพื่อนต่อนะคะในกิจกรรมนะคะเขาให้เด็กๆวาดรูปให้เด็กๆเขียนว่าเด็กๆเลือกอุปกรณ์อะไร แล้วอุปกรณ์ที่หนูใช้ในการทดลองคืออะไรให้เขียนชื่อมันนะคะแล้วหนูจำแนกวัตถุด้วยวิธีอะไรบ้างให้หนูเขียนมาเลยใครลายมือสวยใครเขียนเร็ว เขียนเลยลูกช่วยกันคิดนะคะ
อะไร เอาได้ดินสอดิ
เป็นไงบ้างคะ ไหนใครรู้แล้วว่าใช้อะไรกลุ่มนี้รู้หรือยัง
ว่าใช้ถุง
เอาไว้ใช้ถุงมือ แล้วแหนบล่ะลูกหนูลองแหนบยัง
แนบเอาไว้ถุง
อะแหนบแหนบดีไหมแหนบ แหนบคิดว่าดีไหมแล้วไวอันไหนไวกว่าระหว่างถุงมือกับ ดินสอ ใครจะนำเสนอก่อน ใครจะนำเสนอก่อน ไม่ได้ ที่หนีบกระดาษนะลูกเป็นไง เป็นไงคะ เอาแม่เหล็กเจาะไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แรง
มันเกิดมันดึงดูดใช่ไหมคะปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยจริงหรือเปล่าจริงไหมนะ เราต้องยืนยันให้ได้เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ปลอดภัยจริงไหมลูก ปลอดภัยจริงๆนะคะแล้ว หนู แล้วอันอื่นล่ะคะ ถุงมือทำได้ช้าหรือทำได้เร็ว กลุ่มสามเลือกแม่เหล็กนะคะว่ามันทำไมนะคะ มันเร็วแล้วมันก็ อะไรอีก มันดึงดูดด้วยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกลุ่มหนึ่งอ่ะใครจะเป็นกลุ่มต่อไปใครอยากนำเสนอ ใครที่ไม่ได้เลือกแม่เหล็กยกมือขึ้น อ่ะกลุ่มไหนกลุ่มนี้เลือกอะไร อะไรคะ อะไรนะคะ โอ้ทำไมเสียงเบาจังเลยอ่ะเลือกอะไรนะคะ
ถุงมือค่ะ
เลือกถุงมือครับแล้ว อ้าวหนูไม่ได้เขียนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเลือกถุงมืออ่ะเพื่อนๆใส่ถุงมือกลุ่มสองกลุ่มสามใส่ถุงมือหนึ่งใส่ถุงมือนะลูกอ่ะ
เสร็จแล้ว
ใส่เสร็จยังอ่ะชูมือให้หน่อยขอดูมือขาวๆหน่อย ใส่ได้ ใส่ได้ไหม อ่ะ กลุ่มที่หนึ่งเขาว่า ใส่ถุงมือเร็วกว่าจริงไหมคะอ่ะไหนลองทุกคนลองหยิบ ลองแยกมันออกมากล่องนะคะมันไวกว่าไหม ใส่ถุงมือแล้วมันไวกว่าไหมคะ
ไม่ต้องไม่เล็กเลย
ไวกว่าไหมเด็กๆ
รีบ
เร็วหรือช้า
ช้า
เร็วหรือช้า
ช้า
ช้าแล้วปลอดภัยไหมลูก
ไม่
ทำไมถึงไม่ปลอดภัยคะ
เข็มขัดสามารถทะลุถึงมือ
โอ้ตบมือเพื่อนหน่อย แล้วอะไรอีก
เรื่องอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะถุงมือยังไม่ใช่เดี๋ยวกลุ่มนี้คุณครูให้แก้ตัวอ่ะตัดถุงมือออกนะคะเหลือของ3อย่างแล้ว นะคะลองช่วยกันคิดซิว่าเราจะเอาอะไร
นี่
อันนี้ก็เร็วนะเนี่ยแต่ก็คือทำไมมันทำไม อุ้ยมันทำไมลูกมันทำไม มันช้าใช่ไหมคะ อ่ะคุณเก่งมากของรางวัลให้นะคะระหว่างนี้อยากไปช่วยเพื่อนไหม อยากช่วยเพื่อนไหม
แต่แม่เหล็ก
อ่ะลองดูลองดูช่วยกันช่วยกัน ใครจะเสร็จก่อนกัน ไม่ เอาถูกต้องนะเอาถูกต้องนะคะต้องอยู่ในเงื่อนไขปลอดภัยรวดเร็วและไม่เกิดอันตราย
ถามแดนดิข้างล่างเขียน
โอเคไหม
เฮ้ย
บอกได้แล้วก็ให้เพื่อนเขียน
และ
เรานำเสนอ
ไม่เขียนแม่เหล็กอย่างเดียวแล้วข้างล่างเขียนว่าอะไร
เพื่อนๆหันหน้ามาหากลุ่มสามค่ะ หันมาเร็วหันมาเร็ว อ่ะช่วยกันพูดนะกลุ่มที่สามหนูเลือกอะไรคะ
แม่เหล็ก
ทำไมต้องเป็นแม่เหล็กคะ
เพราะใช้วิธีดึงดูด สิ่งของที่เป็น วัตถุเหล็กค่ะ
จริงหรือเปล่าอันไหนสาธิตให้เพื่อนๆดูหน่อย ทำไปเลยโอ้ ไวไหมคะ
ไวค่ะ
ปลอดภัยไหมเอ่ย
ปลอดภัย
จริงหรือเปล่าปลอดภัยไหมเพื่อนๆปลอดภัยไหมเพื่อนๆ
ปลอดภัย
โอ้ยเสียงเบาจังเลยปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยค่ะ
โอ้ชื่นใจค่ะอ่ะ หนูเลือกแม่เหล็กนะคะอ่ะกลุ่มที่หนึ่งค่ะกลุ่มที่หนึ่งเลือกอะไรคะ
แม่เหล็ก
แม่เหล็กปลอดภัยไหม รู้แล้ว ไหนหนูจะทดลองกับอะไรดีอ่ะคุณครูให้ทดลองกับสิ่งหนีบกระดาษ
ที่หนีบ
ขึ้นมา ปลอดภัยไหมลูก ปลอดภัยนั่นเองนะคะใครสรุปได้บ้างว่าทำไมต้องเป็นแม่เหล็ก ใครเป็นผู้กล้าเดี๋ยวให้ขนมสองห่อ
อะไรนะคะ
ใครรู้บ้างว่าทำไมต้องเป็นแม่เหล็กคะแม่เหล็กถึงปลอดภัยที่สุด
แม่เหล็กมีแรงดึงดูด
ยกมือยกมือใครจะตอบอ่ะหนูแม่เหล็กมีแรงดึงดูดใครอีกใครอีก ใครเร็ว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 ไม่มีผิดไม่มีถูกรู้อะไรตอบได้เลยใครจะตอบ มันสามารถดึงดูดสิ่งของอื่นๆได้แล้วลูกปัดมันดึงดูดได้ไหมคะไม่ได้นั่นเองนะคะมีใครอีกมีใครอีก ใครอยากตอบอีก เร็ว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 ใครอยากตอบชูมืออ่ะหนูหนูหนู อะไรนะคะ
แม่เหล็กสามารถดึงดูด
รวดเร็วใช่มันรวดเร็วอ่ะมีใครจะเสนออีก มีอีกไหมมีอีกไหมเร็วขนมเยอะมากเลยนะ อะอะไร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 อ่ะ
มันสามารถ
อ่ะมันดูดได้เร็วใช่เหมือนน้องคนนู้นอ่ะเก่งมากทุกคนตบมือ มันดูดได้เก่งมากเลย เด็กๆฟังคุณครูนะคะเดี๋ยวขอยืมแม่เหล็ก แม่เหล็ก ฟังนะ โอ้ยไม่ค่อยถูกเนาะค่ะ เด็กๆครับ เด็กๆฟังคุณครูนะ เมื่อโลหะนะคะ เข้าใกล้กับแม่เหล็กปึ๊บเขาจะเกิดแรงดึง
ดูด
ทำให้โลหะเหล่านั้นติดกับ
แม่เหล็ก
แต่ฟังดีๆนะ ไม่ใช่กับโลหะทุกชนิดที่แม่เหล็กเขาจะดูดได้นะคะ ถ้า ไหนขอยืมแม่เหล็กหน่อยเอาตรงนี้ก็ได้อะ
มันจะผลักกัน
ถ้าเรานำแม่เหล็กกับแม่เหล็กมาใกล้กันมันจะทำไมกันคะ
ผลักกัน
ห่างกัน
อ่ะดูดีๆอ่ะดูดีๆอ่ะ
ห่างกัน ห่างกัน
มันจะไม่ดูดครับ
เห็นไหม มันจะทำไมกัน
ไม่ดู
มันจะต้านกันหรือเขาเรียกว่ามันจะเกิดแรงผลักนะคะ ถ้าเขาเป็นขั้วเดียวกัน แต่ถ้าเป็นคนละขั้วเขาจะทำไมกันคะ
ดูดติดกัน
ใครอยากลอง ใครไม่เชื่อ ใครอยากลองอ่ะเดี๋ยวให้ลอง
แดนไม่เชื่อ
นี่เห็นไหมโอ้ถ้าเขาเป็นคนละขั้วกันเขาจะทำไมกันนะ
ดูดติดทันที
แล้วถ้าเขาเป็นขั้วเดียวกันล่ะ
มันจะ
ถ้าเขาเป็นขั้วเดียวกันเขาจะทำไมกันคะ
ผลักกัน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ มีใครอยากลอง
สวนกันสวน
ใครอยากลองอีก อ่ะใครอยากลอง อ่ะเดี๋ยวให้ลอง เดี๋ยวให้ลอง เดี๋ยวให้ลอง อ่ะ ลอง เห็นไหม เห็นไหม ใครอยากลองอีกชูมือเลย เดี๋ยวให้ลอง ถ้าใครไม่เชื่อ เดี๋ยวไปกลุ่ม3แล้วไปกลุ่ม1นะ เออ เห็นไหม เห็นไหม มาลูกไปเพื่อนบ้างนะครับ สนุกไหม
ของด้วย
สนุกค่ะ โอ้เบาจังเลย สนุก สนุกเหรอ จะให้เด็กๆเอาดูว่าประภาพของตัวเองนั้น เป็นประภาพที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ หรือแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ อันนี้ดึงดูดไม่ได้ อันนี้ดึงดูดได้ อันนี้ดึงดูด
อ่ะน้องหนู อุ้ย อุ้ยเก่งอ่ะ
นี่เป็นช้อน
ได้ยัง ใครได้แบบภาพแล้วอ่ะชูค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มที่ใครกันดีนะ
ผมกินไอติมทุกวัน
ใคร จะไปติดก่อน ใครจะติดก่อนใครอยากติดก่อน ติดอะไรติดกับกระเป๋าผนังนะเห็นไหมว่ามีสีแดงสีชมพู สีฟ้าแล้วก็สี
ม่วง
สี่แผ่นบนนะคะให้เด็กๆติดบัตรภาพที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ ส่วนอันล่างนะคะ อันนี้ 4 แผ่นเหมือนกัน ให้ติดอะไรนะ
ดึงดูดไม่
ดึงดูดไม่ได้ พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เบาจังเลยพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้วชูมือ พร้อมลูกพร้อมอ่ะใครจะมาก่อนเอาทีละกลุ่มเอาทีละกลุ่มอ่ะกลุ่มหนึ่งมา กลุ่มหนึ่งมา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
ได้
ถึงไหมถึงไหม
อันนี้ดึงดูดได้เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็ก
เสร็จแล้วนั่งที่เลยจ้า เสร็จแล้วนั่งที่เลยนะคะ ใช่ค่ะ
ไหนพอส
ตัวนี้ตัวนี้
แค่ของเอ็มดูดได้นะ
ดูดีๆนะของตัวเองได้ไม่ได้ไม่ได้ ดูดได้หรือดูดไม่ได้ใส่ข้างล่างนี่ก็ได้ลูก
ได้
เสร็จแล้วนั่งที่เลย เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
พวกเราอะ
ไม่ลงเลยอันนี้มันคือปากกา
สอ
ปากกา
สอ
แต่อันเนี้ยแยกไปดิ
เสียงเบาจังเลยอ่ะ เด็กๆจ๋า เก่งมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพแรก ภาพนี้ภาพอะไรลูก
ช้อน
ดูดไหม
ดูด
ดูดไหมนะ
ดูดค่ะ
ภาพที่สองภาพอะไรเอ่ย
รีบกระดาษ
ดูดไหมคะ
ดูดค่ะ
แล้วภาพนี้ล่ะ มันคือภาพรองเท้าที่เป็นแม่เหล็ก
ดู
ดูดไหม
ดู
ดูดแล้วลูกแม็กล่ะ ลูกแม็ก
ดูดค่ะ
กระป๋องแป๊บซี่กระป๋องแฟนต้า ดูดไหมลูก
ดูดค่ะ
แม่เหล็กล่ะ
ดูด
เดี๋ยวสุ่มดีกว่า สุ่มเลขที่ดีกว่า ห้องนี้มีกี่คน
17
โอ้ย17 คนวันนี้วันที่2ขอเลขที่
สอง
17ขอเลขที่17อะไรลูกนี้รูปอะไรเห็นไหมครับ
กันไกร
รูปกรรไกรอันกรรไกรดูดไหมลูก อะดูด ต่อไปขอเลขที่1 ดูดไหมคะ
ดูดครับ
อะดูด อันนี้ขอเลขที่2
ครับ
<laughs> ดูดไหม
น็อตตะปูครับ
ดูดไหมครับ
ดูดครับ
อะดูดนะคะ ต่อไป เลขที่9
โอ้ย
ใคร
หนูค่ะ
เลขที่9อันนี้เป็นภาพอะไรคะ ไม้อะไร
ไม้เต็มเหรอคะ
ไม้ติมค่ะ ดูดไหมลูก
ไม่ดูดค่ะ
ไม่ดูด ขอเลขที่ เฮ้ย เลขที่อะไรดีนะ เลขที่15ดูดไหมลูก
ไม่ครับ
มันคืออะไร
กล้องสีครับ
กล่องสี และนี้ล่ะ
กะละมัง
กะละมังดูดไหม
ไม่ค่ะ
มีใครอยากตอบเลย3ภาพ
โอ้
ใคร ไม่มีผิดไม่มีถูก อ่ะ อันนี้คืออะไร กล่องอะไร
กล่องดินสอ
ดูดไหม
ไม่
เอ๊ะ แต่มันมีแม่เหล็กนะ
ดูดครับ
อ๋อ อันนี้ผิดนะคะ
ใครใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พลาสติก ดูดไหม
ไม่ดู
ไม่ดูด แล้วอันนี้ล่ะ
ปากกา
ปากกาดูดไหมครับ
ไม่
ทีนี้เรามาอยากเขียนไหม ให้เด็กๆนะคะ เวลาเหลือเดี๋ยวได้แจกขนม คิดคนละ1อย่าง เอาเป็นสิ่งที่แม่เหล็กดูดได้แล้วก็ดูดไม่ได้ ในใจเราที่เราคิดว่าใช่แน่นอน เดี๋ยวจะให้ออกมาเขียน
ไม่
อันนี้ดูดได้ไหมลูก ดูดได้ไหม อยากเขียนดูดได้หรือดูดไม่ได้ อยากเขียนดูดได้ ตรงนี้ลูกแผ่นนี้แผ่นนี้ดูดได้ ใครคิดใครจะออกอีกต่อเลย
หนูค่ะ
เอาปากกาให้เพื่อนเลย เอาส่งให้เพื่อน น็อตนะคะ
แป๊บ
คนต่อไป ใครจะออกมาเลย ใครมีปากกาออกมา ปากกา
เอาดูดไม่ได้ค่ะ
ดูดไม่ได้เขียนเลยค่ะ
เอาดูดไม่ได้
ดูดไม่ได้เขียนเลยลูก
ไม่ได้เดี๋ยวจะออกไปเอง
เร็วเร็วเร็วอยากแจกขนมแล้ว
แล้ว
กะอะไรกะอะไร
นี่อะไรอ่ะ
กระดาษ
กระดุมกระดุม
กระดูก
กระดูก
กระดูกกระดูกป่า
กระดุม
กระดูก
ค่ะ
แมส
ถูกไหม
เดี๋ยว
อันนี้อะไรคะแมสเก่งมากหนูเขียนดูดได้หรือดูดไม่ได้ลูก
ขอ
ดูดไม่ได้ดูดไม่ได้อันนี้เลยดูดไม่ได้ ดูดไม่ได้เหมือนกัน ใครจะเขียนดูดได้ มีไหม
แก้ว
มีใครจะเขียนที่ดูดได้ หรืออันนี้เขียนดูดไม่ได้หมดเลย
ดูดได้
ดูดได้ดูดได้เขียนเลย
ไม่ได้อะดูดไม่ได้อะ
เขียนเลย
ถ้าดูดได้เอาตัวครับ
ปากกาดูดไปได้ปากกา
ไม่ได้
ดูดได้
เรียน
ตี
ข้อ
ค่ะเร็วๆนะมีขนมมาแจกเดี๋ยวใครนั่งที่เดี๋ยวกลุ่มไหนเสร็จก่อนเดี๋ยวให้เลือกก่อนโอเคไหม
มาก่อนนะคะ
กลุ่มไหนเสร็จก่อนให้เลือกก่อน
ครูคะขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ
ปากกา ใช่ไหมคะ
อาชู อันนี้ เขียนดูดได้หรือดูดไม่ได้คะ หวี เก่งมากทุกคนตบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งจังเลย สนุกไหมคะวันนี้ สนุกวันนี้มีรางวัลเด็กดีด้วยใครรู้ตัวเป็นเด็กดียกมือขึ้น เด็กดีไหมมั่นใจไหมเด็กดี วันนี้นะคะก็ครูก็หวังว่าเด็กๆนะคะจะได้ความรู้ได้มากหรือได้น้อยนะคะก็ขอให้เด็กๆนะคะ ลองกลับไปใช้นะคะหรือถ้ายังสงสัยนะคะให้กลับไปหาคำตอบนะคะครูเชื่อว่า แรงแม่เหล็กนะคะที่สอนวันนี้นะคะการแยกวัตถุด้วยแม่เหล็กเนี่ย ทำให้เด็กๆใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายด้วยนะคะวันนี้ก็ไม่มีการเรียนการสอนแล้วนะคะของครูนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะอาจจะมีขนมทุกคนนั่งที่เลย มีขนมมาให้